อื้อหือ บอกเลยครับว่า อื้อหือ สุดๆนะครับ อื้อหือ บอกเลยครับว่า โอเคครับผมตอนนี้กุ้งเผาของเรานะครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกเลยว่าอื้อหือ ตัวเป้งๆนะครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาลองซิมเบิ่งกันเลยครับว่ามันจิ จัดจ้านส่ำใดนะครับผมพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผมอื้อหือบอกเลยครับว่า จี๊ดจ๊าด อื้อหือมึงครับ ใหญ่ๆเลยนะครับ อืม โอ้ใส่ มาครับ อื้อหือ อืม นี่ อืม มาครับ อืม อืม ตามด้วยหอมนะครับผม อืมกุ้งของเรา มาครับ อืม อืม อื้อหือ มาครับดูมันครับอื้อหือ โอ้โห ใหญ่ๆอย่างนี้ก็ขอแบบปากเต็มคำกันไปเลยนะ มาครับผม อื้อหือ อืมมาครับนี่อื้อหือ ตัวเล็กบ้างนะครับ นี่ครับ จิ้มลงไปอย่างนี้อื้อหือดูครับ เยิ้มๆมาครับ อืม อืม ตัวเล็กๆนะครับรูปนี้มาครับเนื้อแน่นๆนะครับมาครับ มาครับ โอเคครับผมสำหรับเมนูกุ้งเผาของเราก็ประมาณนี้นะครับผมอยากได้เมนูไหนคลิปไหนสไตล์ไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ